เคาะลูกหนังกระจาแตงครับมาขยี้ประเด็นข่าวที่น่าสนใจประจำวันทาง toon united อันโตนิโอ คอนเต้นะครับกุนซือของนาโปลีก็มีการกล่าวพาดพิงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับหลังจากที่ราสมุส ฮอยลุนด์ดาวยิงชาวเดนมาร์กนะครับวันในวัย ยี่สิบสอง ปีเนี่ยก็มีฟอร์มอันยอดเยี่ยมนะครับตอนนี้ทำไปแล้ว สี่ ประตูจากการลงสนาม หก เกมให้กับนาโปลีนะครับล่าสุดก็เป็นคนทำประตูชัยช่วยให้ทีมนั้นบุกไปอาเฉือนเอาชนะเจนัวได้ สอง ประตูต่อ หนึ่ง ในศึกกัลโช่เซเรียอาอีกด้วยนะครับอันโตนิโอ คอนเต้นะครับเทรนเนอร์คนเก่งของนาโปลีแสดงความเห็นนะครับที่พาดพิงต่อแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดหลังจากที่ราสมุส ฮอยลุนด์นั้น ทำผลงานได้อย่างโดดเด่นนะครับในการเล่นแบบยืมตัวในฤดูกาลนี้นะครับฮอยลุนด์นะครับย้ายมาจากแมนยูไนเต็ดแล้วก็มาร่วมทัพอัสซูล่านะครับด้วยสัญญายืมตัว หนึ่ง ฤดูกาลนะครับโดยผลงานของนักเตะถือว่าน่าประทับใจอย่างมากหลังจากที่ลงสนาม หก เกมทุกรายการนะครับยิงไปแล้ว สี่ ประตูด้วยกันที่สำคัญคือยิงประตูชัยช่วยให้ทีมพลิกกลับมาชนะเจนัวได้ สอง ประตูต่อหนึ่งในศึกกัลโช่เซเรียอาอิตาลีนะครับเมื่อเมื่อสุดสัปดาห์ที่ผ่านมานั่นเองนะครับสำหรับผลงานที่น่าประทับใจดังกล่าวนะครับเลยทำให้คอนเต้อดไม่ไหวที่จะกล่าวชื่นชมกองหน้าทีมชาติเดนมาร์กวัย ยี่สิบสอง ปีรายนี้นะครับในขณะเดียวกันก็มีการแสดงความเห็นพาดพิงไปยังปีศาจแดงนะครับต้นต้นสังกัดแม่ของนักเตะนะครับว่ามองไม่เห็นคุณค่าและก็ปล่อยให้เขานั่งอยู่ซุ้มมานั่งสำรองซะส่วนใหญ่และนี่คือบทเขาเรียกว่าความเห็นนะครับของอันโตนิโอ คอนเต้ที่มีต่อ ราสมุส ฮอยลุนด์แล้วก็พาดพิงถึงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับเขาเขาเพิ่งอายุเพียงแค่ ยี่สิบสอง ปีเท่านั้นแต่ต้องมานั่งอยู่ข้างสนามตอนเล่นให้กับแมนยูไนเต็ดเขามีศักยภาพที่จะสามารถพัฒนาตัวเองได้อีกมากเขาจำเป็นต้องทำงานหนักเพราะเขามีศักยภาพล้นเหลือที่ก้าวขึ้นไปเป็นนักเตะนักเตะระดับชั้นยอดและเขากำลังพิสูจน์ให้ให้กับให้กับทุกคนได้เห็นสิ่งเหล่านี้นั่นเองนะครับการเรียนบทความเขาเรียกว่าเป็นบทสัมภาษณ์สั้นๆนะครับของอันโตนิโอ คอนเต้ที่มีต่อราสมุส ฮอยลุนด์แล้วก็มีการพาดพิงต่อแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดด้วยอีกต่างหากนั่นเองนะครับซึ่งก็ต้องบอกว่าณขณะนี้นะครับตัวของราสมุส ฮอยลุนด์ก็ถือว่าทำผลงานได้อย่างน่าสนใจเลยทีเดียวนะครับกับการกลับไปเล่นในศึกกัลโช่เซเรียอิตาลีแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับสิ่งที่เราเคยมองเห็นนะครับกับราสมุส ฮอยลุนด์ก็คือการปืนฝืดในศึกฟุตบอลอังกฤษนะครับตลอด สอง ซีซั่นที่ผ่านมาที่ทำผลงานได้ค่อนข้างที่จะย่ำแย่แล้วก็ที่สำคัญเลยก็คือว่าฟุตบอลอังกฤษนั้นก็ค่อนข้างที่จะรวดเร็วยิ่งกว่าฟุตบอลกัลโช่เซเรียอิตาลีนั่นเองนะครับดังนั้นบอกเลยว่าก็ไม่ได้แปลกใจแต่อย่างใดที่เจ้าตัวนั้นจะทำผลงานได้ดีขึ้นแถมมีตัวจ่ายบอลระดับขั้นเทพอย่างเควินเดอบรอยอีกต่างหากนั่นเองนะครับดังนั้นเดี๋ยวก็ต้องรอดูกันต่อไปนะครับว่าสิ่งที่อันโตนิโอ คอนเต้พูดไว้ว่าราสมุส ฮอยลุนด์จะเป็นนักเตะชั้นยอดในอนาคตข้างหน้านั้นจะทำให้นาโปลีนั้นทำการเซ็นสัญญาถาวรกับราสมุส ฮอยลุนด์หรือไม่แล้วก็ดูว่าผลงานนั้นจะคงเส้นคงวาหรือไม่นั่นเองเชื่อว่าแฟนผีทุกคนก็พร้อมที่เอาใจช่วยเนื่องจากว่าก็ไม่หลายๆคนก็ไม่อยากให้ราสมุส ฮอยลุนด์กลับมาอย่างแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดแล้วนั่นเองครับและนี่คือทั้งหมดของเคาะลูกหนังกับจ่าแตงครับที่จะมาขยี้ประเด็นข่าวที่น่าสนใจประจำวันทาง toon united แล้วก็ฝากที่กลุ่มของพวกเราที่ชมรมจ่าแตงแอดตูนสามสามด้วยนะครับขอบคุณทุกการติดตามวันนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ